สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ เสียงอะไรจึกจึกจึกเสียงนกครับ ลมมาครับลมหนาวมาแล้วครับผม ลมหนาวมา บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับวันนี้น้องบ่อยู่ครับ ไปแถวกรุงเทพแถวปริมณฑลครับช่วงนี้ ก็อาจจะเงียบนิดนึงครับ คนสร้างสีสันคนสร้างคลิปให้ก็น้อยลงครับ ยูทูบเบอร์ก็น้อยลงเช่นกันครับ อันนี้สร้างมันกำลังเฮ็ด เตรียมเฮ็ดอะไรอยู่ครับไอ้ แท่น แท่นว่างไอ้พระภูมิเจ้าที่ครับ มีแต่ป้ากับลุงอยู่ครับ นานครับกับเจ้า ทองขาวทองขาว มานี่เร็ว นั่นเจ้าโด้คนสร้างสีสัน ให้เรา คลิปทองขาวลักเกิดเพราะว่าล้านแตกครับ คลิปเจ้าโด้จะเข้าสู่ล้านที่สองแล้วนะครับผมจะเข้าสองล้านครับ โอ้ปังแห้งครับพี่น้องเอ้ย ทองขาวกับเจ้าโด้ พาคลิปเลี้ยวปังมากครับ
จิ้มไปทางหลังน้ำกัน
อันนี้ช่างสีครับ มันก็นั่นอยู่ครับช่างสี อันนี้เราหดน้ำครับหรือว่าฝนตกน่าจะรดน้ำมากกว่า ฝนมันน่าจะหลายครับ
กระดาษใช่เลยดูเลย
ช่างสีครับ
ขันมาอีกผู้หนึงก็สิไปอยู่หรอก
นี่ครับช่างสี เริ่มทาสีมันสีเอ่อสีเท่าๆแบบนี้ครับ โทนเดียวกันครับ โทนเดียวกันเลยครับ ด้านนี้จะเป็นบันไดครับ เป็นบันไดขึ้นครับ
เริ่มต้นที่เริ่มต้นมันขึ้นไป ดู
ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ครับ พวกนี้ก็จะเป็นประตูหน้าต่างครับเป็นประตูเป็นหน้าต่างครับเรียงเรียงกันแบบนี้ครับ ลมแห้งครับลมมากครับ นี่ครับ เทียบกับต้นไม้นะ เบื้องต้นไม้นี่ก็หัวแรงลมแห้งขนาดไหนครับ นี่ครับ ลมแรงมาก ช่วงขึ้นบ้านใหม่ถ้าลมแบบนี้นะแบบนี้น่าจะดีอยู่ครับเพอบางคนเป็นมาจากกรุงเทพเขาชอบลมหนาวครับอากาศเย็นๆครับ แต่สำหรับผมแล้วอากาศหนาวๆนี่คืออันตรายครับ แพ้อากาศครับผม
จักแล้วมันหาต้นกล้วย มาแม่ง
ด้านบนกันครับผมด้านบน ขึ้นได้ครับใช้ได้แล้วครับตรงนี้ขึ้นได้ใช้ได้เลยครับสบายสบายครับ ยังไม่แล้วดีครับแต่ขึ้นได้ใช้ได้แล้วครับหลักๆโครงสร้างหลักใช้ได้หมดแล้วครับ นี่ แห้งแล้วครับแห้งแล้วใช้ได้แล้ว บรรยากาศด้านบนนี้นะ ดีดีครับ หนาวๆแบบนี้ถ้ากัน มาไอ้ยังก็ ปิ้งข้าวจี่ทั้งนี้ครับเอาเตาขึ้นมาครับปิ้งข้าวจี่อยากกินเนื้อย่างครับบรรยากาศน่าจะฟินสุดๆครับ โต้ลมหนาวโดยการกินข้าวจี่ครับ งัวปูบ่ห้องอกอกอยู่ โอ้ ห้องหาเจ้าของบ่ครับนี่ งัวคุณปู่ครับ สนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผม วันนี้ทีมรถตู้อยู่กะ เงียบนิดนึงครับ นี่จะสร้างสองทีมเข้ามาครับ มื้อเช้าว่าไปหาหลวงตา ไม่เจอสงสัยมีกิจนิมนต์ป่ะครับ เพราะว่ามีงานทอดผ้าป่าหรือกฐินไอ้กฐินเนาะกฐินอีกวัดหนึ่งข้างๆกันครับ เพิ่นน่าจะได้มีกิจนิมนต์ครับ ตัวนี้เป็นสีเบเยอร์นะครับไม่ใช่สีเบเยอร์ครับ สีเบเยอร์คูครับตัวนี้
ดูจะลงไปเลย ตอน
ทองขาว มาหาอีกอย่างนั่น มาหาไร ทุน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 โอ้ ตะกุยขึ้นมาเลย ลงมือโอ้โอ้โอ้
ไปเบิ่งไปตอนเบิ่ง มันก็จ่อยตอนนี้วะ เห็นเรื่องดีบ่
นี่ครับ ช่างสีเข้ามาครับนี่ช่วงนี้ครับ เมื่อวานก็มาพอกันหลายทีมครับกับมือกรนะครับ วันนี้ ไม่ช่างสีครับ โทนเทานะครับโทนเทา จะคล้ายๆกับตัวบ้านนู่นนะครับจะให้มันแมทกันครับ บรรยากาศวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ อากาศสดใสมากครับ ลมหนาวมาแล้ว เจ้าโดไม่รู้ไปไหนครับเจ้าโดไม่รู้ไปไหนแล้วไม่เห็นเจ้าโดเลย
ไปไปตัวผ่านไปพื้น มวนเป็นตัวละ
ว่าเราพอบ่ายสามยังเรามือในการสี่โมงครึ่ง
มวนเป็นตัวละ
มันก็งานมันก็บ่เมื่อยเลยเนาะ
แต่มวนไปนะมันมันจะบ่เมื่อ
นี่ครับ
แต่คนหลายเราก็ดีกัน
คลิปนี้พี่น้องศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของเราครับ
กันหยาดกันเขากัน
ทั้งสี่เลย
ฝากติดตามคลิปเรียวด้วยนะครับผม
ทั้งสีทั้งนอกเลย
นี่
ที่วิ่งกิ้งเลย
ส่งท้ายด้วยเจ้า ทองขาว ไปหลักอย่างกินฐานบ่ทองขาว นี่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้มันก็ขึ้นตามสิ
เปิดได้